มันเหมือนคนใช้แรงโดยเปล่าประโยชน์
จำได้ไหมครับว่าครั้งสุดท้ายที่คุณได้ทานอาหารสังสรรค์ร่วมกันกับเพื่อน โดยที่ไม่ต้องสวมหน้ากากที่ร้านอาหารมันคือตอนไหนกันครับ บรรยากาศความสนุกความคิดถึงการได้รวมตัวกันแบบนั้น คงจะเป็นสิ่งที่หลายคนเฝ้าถวิลหานะครับ แต่มองอีกมุมนึงครับในฐานะของผู้ประกอบการมันไม่ใช่แค่ความรู้สึกคิดถึงอย่างเดียวครับ แต่มันคือสิ่งที่เรียกว่า หายนะ
ท่ามกลางสถานการณ์วิกฤตโควิด -19 ที่วิกฤตขึ้นทุกวันครับล็อกดาวน์เคอร์ฟิวมาอีกแล้วนะครับ
ไม่สามารถจะเปิดร้านอาหารได้แล้ว
ยอดขายของร้านส่วนมากน่าจะหายไป 80-90% นะ
เศรษฐกิจอาจจะพังไม่เป็นท่า
ปิดร้านไปแล้วเพิ่มอีก 50,000 ราย
สามารถพูดได้อย่างเต็มปากว่าวิกฤตแล้วจริงๆวิกฤตแล้วจริงๆวิกฤตแล้วจริงๆครับ
ก็อาจจะเป็นลมหายใจท้ายๆของหลายๆธุรกิจร้านอาหารของหลายๆผู้ประกอบการ ไม่น่าเชื่อครับว่าเป็นระยะเวลาเกือบ2ปีแล้วครับที่พวกเราทุกคนใช้ชีวิตอยู่กับวิกฤตโควิด -19 ถ้ามองในมุมมองของผู้ประกอบการนักธุรกิจ ต้องบอกว่านี่คือพายุลูกใหญ่ที่ซ้ำเติมครั้งแล้วครั้งเล่าตั้งแต่ระลอกแรกจนมาถึงระลอกที่3และระลอกที่4มันเป็นวิกฤตที่ทำให้ผู้ประกอบการโดยเฉพาะร้านอาหารบอบช้ำหนักเหลือเกิน The Secret Sauce สารคดีพิเศษตอนนี้เราไม่ได้พูดถึงแค่ปัญหาหรือผลกระทบของโควิด -19 อย่างเดียว แต่เราอยากพูดได้เห็นถึงทางออก หรือเป็นคัมภีร์ในการเอาตัวรอด ไม่ใช่แค่กับโควิด -19 อย่างเดียว แต่กับทุกๆวิกฤตที่คุณอาจจะเจอได้ในโลกอนาคต
ต้องบอกว่าก่อนโควิดเนี่ยเป็นช่วงที่แบบบริษัทเนี่ยแบบมียอดขายที่ดีที่สุดตั้งแต่เคยเปิดมา10กว่าปีนะครับเสร็จเราก็มาเจอเรื่องนี้แล้วก็ crash เลยครับ รอบนี้เป็นรอบที่หนักที่สุดคือต้องพูดจริงๆว่าเราก็ไม่ได้เป็นบริษัทขนาดใหญ่เงินทุนสำรองหรือว่าอะไรหลายๆอย่างที่เรามี resource ต่างๆที่เรามีเราก็พูดจริงว่าเราก็ใช้ไปจนจะหมดแล้ว
แล้วพอเสร็จแล้วปุ๊บเอา cancel ทยอย cancel เกลี้ยงจนแบบว่าบริษัทไม่มีลูกทัวร์เข้ามาเลยเป็น
ศูนย์เลย
ศูนย์เลย
แต่ปกติเนี่ยจำได้ว่างานจะเยอะ
เยอะมาก
ร้านอาหารวันนี้ค่าเช่าก็ยังต้องใช้อยู่ <laughs> ก็คือเสียค่าเช่าและเสียค่าคนที่มารับของเพื่อไปส่งให้ด้วย เพราะฉะนั้นต้นทุนก็จะเยอะขึ้นเรื่อยๆ
คือการปิดแต่ละครั้งเนี่ยพี่เสียหายอ่ะเฉพาะค่าของที่อยู่ในตู้เนี่ย พี่เสียหายอ่ะต่อสาขาก็เกือบแสนแล้วพอสั่งเปิดใหม่ ในการเปิดใหม่ปุ๊บเนี่ย มันก็เหมือนเดิมลงทุนใหม่3รอบที่ผ่านมา คือพี่ติดลบกับตรงนี้ไปเนี่ยพูดตรงๆว่าเป็นล้านแล้ว
การจะเอาตัวรอดจากวิกฤตได้ เราต้องรู้ตัวก่อนครับว่าเราอยู่ตรงไหนของวิกฤต ผมอ้างอิง framework จาก McKinsey นะครับเขาบอกไว้ว่ามี stage ด้วยกันที่เราจะฝ่าฟันวิกฤต 5 ขั้นตอนเป็น 5 R นะครับ R แรกคือ Resolve หรือการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า R ที่ 2 คือ Resilience หรือการยืดหยุ่น R ที่ 3 คือ Return หรือคุณสามารถเด้งกลับมาได้ และ R ที่ 4 คือ Reimagine คือการมองอนาคตใหม่ และ 5 คือ Reform คือปฏิรูปองค์กรของคุณทั้งหมด ในตอนนี้ครับเราจะโฟกัสใน 3 R แรกครับ ซึ่งผมคิดว่าเป็น short term หรือว่าระยะสั้นที่สำคัญที่สุด พี่ป้อมพี่ขวัญเป็นเจ้าของร้านอาหารที่ชื่อว่าโมจิราเมน ก่อนหน้านี้ทั้งสองท่านเป็นไกด์มาทั้งชีวิตไม่เคยทำอาชีพอื่น และไม่เคยทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับร้านอาหาร แต่เมื่อเจอโควิด -19 พวกเขาก็ได้ลุกขึ้นมาทำสิ่งใหม่ที่พวกเขาไม่เคยทำนั่นก็คือการขายราเมน
เปิดร้านราเมงกันดีกว่าไม่ลงทุนไม่ต้องเยอะเราคิดว่าเราจะทำราเมงที่ราคาที่ทุกคนจับต้องได้
ครับ แล้วพอเจอโควิด รอบไหนที่หนักสุด
เนี่ยแหละ
เนี่ย
ฮะ
หงายปึ้งเลย <chuckles>
ไม่มีคนสั่งเลย
แล้วก็ เราก็มานั่งคิดกันว่าไหนๆเราก็มานั่งเฝ้าแอปอยู่เราไปเฝ้ากันที่บ้านดีกว่าไหมก็เลยมาเปิด
สิ่งที่โมจิราเมนโดดเด่นก็คือทั้งสองท่าน ทำด้วยตัวเองทั้งหมด แล้วก็พยายามลดรายจ่ายทั้งหมด ร้านก็มาทำที่บ้าน ราเมนก็ทำด้วยตัวเอง และอย่างที่สองครับเขาทำทุกอย่างด้วยใจครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณภาพของอาหาร การใส่ใจในรสชาติ หรือการพูดคุยกับลูกค้า การสื่อสารกับลูกค้า เขาก็ใช้ใจคุยทำให้หลายคนนั้นไม่ใช่แค่ติดใจรสชาติของราเมนอย่างเดียว แต่ยังติดใจ คำพูดคำจาของเจ้าของด้วยครับ และแม้ว่าทางการจะสั่งไม่ให้ทานอาหารที่ร้าน ทางพี่ป้อมพี่ขวัญก็ไม่ได้ย่อท้อครับ แต่พยายามขวนขวายที่จะเข้าหาลูกค้าในรูปแบบของตัวเอง
คือเราย้ายพิกัดมาจากแอปทั้งหลาย ตรงนี้คือลูกค้าใหม่ทั้งหมดเลย
อ๋อ
แล้วก็มีเมมเบอร์ลูกค้าเก่าไว้อยู่
ครับ
เราก็พยายามส่งพิกัดไป
ส่งไลน์คุย
จ้า
อ๋อเรามี member ไว้
ค่ะแล้วก็เราก็พยายามส่งไปให้ลูกค้า
ค่ะลูกค้า
ลูกค้าเขาก็เห็นเขาก็มา
แล้วเรามาถึงจำที่นี่ปุ๊บเราก็ทำโบรชัวร์แจกตามบ้าน
อ๋อ
แจกตามหมู่บ้าน
ขี่มอเตอร์ไซค์
อ๋อเพราะนี่
ใกล้ๆ
แจก
คือพื้นที่ใหม่ที่เขาอาจจะไม่รู้จักเรา
ใกล้ๆ
ค่ะ
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นการติดต่อหาลูกค้าเก่า การให้เบอร์โทรศัพท์รับสายด้วยตัวเอง การติดต่อทุกแพลตฟอร์ม หรือแม้กระทั่งการส่งอาหารด้วยตัวเองครับ Food Delivery อาจจะเป็นหนึ่งในกลยุทธ์สำคัญของโมจิราเมนแต่ไม่ได้หมายความว่าวิธีการนี้จะได้ผลสำหรับทุกๆร้านอาหารนะครับ ผมได้พูดคุยกับพี่อ้อม เจ้าของแฟรนไชส์ย่างเนย ปิ้งย่างชื่อดังนะครับเขาได้ทดลองทำ Delivery ตลอด 1 ปีกว่าๆที่ผ่านมา แล้วก็พบครับว่ามันไม่ work จริงๆ
คือยอดขายนะคะจากปกติย่างเนยเนี่ยเขาขายยอดก็ประมาณแบบ7-8 หมื่นกับแสนอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาขาย Delivery วันแรกก็ได้สักประมาณ 8,000 ก็ถือว่าก็ยังดีเนาะขายได้ อ่ะพอวันถัดๆไปเรื่อยๆยอดมันลดลงลดลงลดลงจนเหลือสุดท้ายมันเหลือวันหนึ่งไม่ถึงพันพี่ก็เลยมองว่างั้นเราหยุดดีกว่า ถ้าทำแล้วมันติดลบแบบเนี้ย เราอยู่เฉยๆดีกว่าแล้วก็จ่ายเงินเดือนพนักงานไปเลยดีกว่า
เมื่อรู้ว่าสิ่งที่ทำไปนั้นมันอาจจะไม่ได้ผลจริงๆ สิ่งที่ควรทำก็คือการกล้าหยุดครับ หยุดเพื่อห้ามเลือดตัวเองไม่ให้ไหลไปมากกว่านี้ แต่ไม่ใช่หยุดอย่างเดียว สิ่งที่คุณอ้อมเก่งมากที่ทำให้ธุรกิจของเขาพอที่จะไปต่อได้หลังจากนี้ ก็คือการจัดการเรื่องการเงิน
ตอนเนี้ยของย่างเนยเฉพาะสาขาพี่ก็คือหยุดเลยค่ะทั้ง4สาขาคือให้พนักงานหยุดแล้วพี่ก็จ่ายเป็นเงินเดือน 25% คือจริงๆอ่ะเราสำรองเงินสดไว้อยู่แล้วอะค่ะเอาตรงๆเลยนะพี่อ่ะมีเดือนนึงเนี่ยฟิกคอร์สของพี่ที่มองเนี่ยประมาณ 400,000 กว่าบาทในการดูแลร้านแต่ละร้านนะโอเคพี่ก็มองแล้วว่าโอเค
ครับ
400,000 กว่าบาทเนี่ยพี่จะมองไปข้างหน้าแล้วว่าพี่ต้องใช้เงินเท่าไหร่อย่างรอบเนี้ยพี่รู้แล้วว่า กะคร่าวๆเลย3เดือนที่พี่ต้องจ่ายพนักงานพี่ก็จะเตรียมเงินสำหรับตรงนี้ไว้แล้วว่า โอเคเราต้องเตรียมไว้เท่านี้นะเดี๋ยวเราจะจ่ายพนักงานเท่านี้เท่านี้แต่ถ้าเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นอีกเราก็จะรู้แล้วว่าเราต้องเตรียมเงินเพิ่มไหมหรือเราไม่ต้องเตรียมละเพราะร้านได้เปิดแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบเหมือนเราก็จะรู้ว่าโอเคเรามีเงินก้อนเนี้ยตรงเนี้ยเราจะไม่เจ็บเพิ่มไปกว่านี้ละแล้วพนักงานทุกคนเนี่ยเขาก็จะได้รู้ตัวว่า โอเคเดือนเนี้ยฉันได้เงินเดือนเท่านี้แน่นอนนะเขามีการผ่อนรถผ่อนบ้านอะไรพี่ก็จะแนะนำเขาว่าตอนเนี้ย ไปพักชำระหนี้ก่อนอะไรที่ทำให้ไม่เสียประวัติไปทำ บอกทำวิธีนี้ไปก่อนเพื่อให้ตัวเองรอดไปให้ได้รอดไปพร้อมๆกัน อย่างน้อยเงินสดที่มีเนี่ยก็ยังใช้กินอยู่ต่อวันได้
อืม
อะไรที่ไม่จำเป็นเราจะไม่ซื้อเราจะตัดจริงๆร้านน่ะที่พูดตรงปิดนานขนาดเนี้ย ปลวกมันก็กินโต๊ะอะไรมันก็พังไปหมดทุกอย่างมันก็เสียหายแต่บอกว่าโอเคเรายังไม่ต้องซ่อม เรายุติเราทีเดียวตอนเปิดร้านเรามาดูกันเลยว่าอะไรพังและเรามา ปรับรีโนเวทกันตรงนั้นใหม่อีกทีนึง
บทเรียนจากย่างเนยบอกเราครับว่าการบริหารเงินสดเป็นสิ่งที่สำคัญมาก มันเหมือนกับออกซิเจน มันเหมือนกับเลือดที่จะหล่อเลี้ยงธุรกิจของเราให้เดินต่อไปได้ ผมก็เลยไปพูดคุยกับพี่จิ๋มสุวภาครับ ซึ่งถือได้ว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการบริหารเงินสด พี่จิ๋มเรียกสิ่งนี้ว่า วงจรเงินสด หรือ cash cycle อธิบายอย่างง่ายครับ วงจรเงินสดนะครับ ก็เหมือนวงจรที่มี 4 ขั้นตอนวนลูปเป็นวงกลมแบบนี้นะครับ ขั้นตอนแรกก็คือเรามีเงินสดมาครับ พอมีเงินสดเราก็เอาเงินสดนั้นไปซื้อวัตถุดิบนะครับ ซึ่งสิ่งนี้ครับก็คือสิ่งที่เรียกว่าคุณจะมีบัญชีเจ้าหนี้อยู่ หลังจากนั้นเมื่อได้วัตถุดิบมาแล้ว คุณก็จะนำไปสู่กระบวนการการผลิตครับ กระบวนการการผลิตนี้คุณก็จะได้มาซึ่งสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ เสร็จแล้วครับคุณก็นำสินค้าหรือผลิตภัณฑ์นั้นไปวางขายครับ ถ้าคุณวางขายไม่หมดก็จะมีสินค้าคงคลัง แต่ถ้าขายหมดครับ คุณก็จะได้เงินสดนั้นมา การขายของนั้นจะเรียกว่าคุณมีบัญชีลูกหนี้อยู่นั่นเอง ถ้าเปรียบเทียบเป็นร้านอาหารอาจจะง่ายขึ้นนะครับ ร้านอาหารเรามีเงินสด เราเอาเงินสดนั้นไปซื้อหมู ไปซื้อผัก ฉะนั้นเงินที่เรานำไปซื้อนั้น ก็เท่ากับว่าเรากำลังไปติดหนี้ใครอยู่ ถ้าเราสามารถที่จะดึงเชงตรงนี้ได้ เราก็จะสามารถจ่ายเงินได้ช้าลง หลังจากนั้นเราเอาวัตถุดิบนั้นมาผลิตครับ ซึ่งในกรณีของร้านอาหารเราอาจจะมีสินค้าคงคลังไม่ค่อยเยอะ เพราะเราทำสดวันต่อวัน ยิ่งเราบริหารสต็อกได้ดีมากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งช่วยทำให้เราสามารถบริหารเงินสดได้ดีมากขึ้นเท่านั้น แล้วเมื่อนำไปสู่การวางขายครับ ร้านอาหารก็อาจจะมีข้อได้เปรียบอยู่หน่อย ก็คือว่าลูกหนี้ของเรานั้นส่วนใหญ่จะจ่ายเป็นเงินสด หรืออย่างน้อยถ้าเป็นบัตรเครดิตก็อาจจะได้เงินเร็วภายใน 3 วัน ถ้าคุณสามารถบริหารวงจรเงินสดนี้ ให้มันมีระยะสั้นได้มากที่สุด หรือมันสามารถบริหารให้มันเป็นติดลบได้ นั่นหมายความว่าคุณอาจจะเป็นการยืมเงินในอนาคต มาใช้ในปัจจุบันได้เลยครับ
อันแรกสุดถ้าเป็นคุณเป็นผลิตเนี่ยสต็อกเนี่ยเป็นอะไรที่คุณต้องเคลียร์ inventory days ที่เขาบอกอยู่ใน cash cycle เนี่ยคือระหว่างผลิตถึงขาย
ครับ
ถ้าผลิตแล้วขายไม่ได้ แสดงว่าเอ๊ะมันต้องมีอะไรสักอย่างผิด คุณก็มีทางเลือกว่างั้นคุณจะลดมาราคาที่ถูกกว่านี้ ราคาต้นทุน 1 แถม 1 เพื่อลดสต็อกไปไหมเพื่อดึง
ระบายสต็อก
cash flow ขึ้นมาก่อน
ครับ
อันที่สองควรจะเป็นอะไรก็คือว่าสมัยก่อนขายให้สินเชื่อเขาวันนี้ก็นะ เอาเงินสดกันเถอะเพื่อขายแล้วรับตังค์เลย
เอาเงินสดไว้ก่อน
เงินสดไว้ก่อน เพราะงั้น account receivable บัญชีลูกหนี้ควรลดให้น้อยที่สุด
ครับ
ในขณะเดียวกันถ้า supplier เราก็แข็งแรง สิ่งที่เราต้องขอคือขอยืด
ขอยืด credit term
ของ term credit term จาก suppliers ทั้งวัตถุดิบ
ครับ
ทั้งค่าเช่า ก็ตึกรามบ้านช่องเขาสร้างเสร็จแล้วอะค่าส่งกระเสริมเขาก็หมดแล้วอะงั้นปีนี้ก็ช่วยเราดูหน่อย ลดอะไรที่เป็น ของหนักๆทั้งหลายก็ใช้เคล็ดวิชาตัวเบา อยู่ให้มันเบาๆแล้วก็เอาเงินสดเข้ามาให้เยอะที่สุดถ้าได้เยอะได้ค่ะ
อืม ครับ อา ครับ
ถ้าคุณคิดว่าคุณอยู่เกินสิ้นปีนี้ไม่ได้คุณมีทางเลือกคุยกับสถาบันการเงินเลยซึ่งเดี๋ยวเราจะคุยว่าจะคุยยังไงเพราะว่าสถาบันการเงินนี้ยังอยู่ในฐานะที่แข็งแรงมากๆแล้วก็พร้อมจะช่วยแล้วก็อยากจะช่วยเชื่อสิคะถ้าธุรกิจเราไปได้เขาน่ะจะเป็นคนอยากจะปล่อยกู้เราเอง
อย่างที่พี่จิ๋มบอกครับถ้าเกิดเราสามารถบริหารวงจรเงินสดได้ดีแล้วแต่เรายังมองครับว่าเราน่าจะกู้เงินเพิ่มเพื่อมาทำให้ธุรกิจเราเติบโตหรือทำให้ธุรกิจเราพอเอาตัวรอดไปได้เราก็ต้องไปขอความช่วยเหลือจากสถาบันทางการเงิน
พี่ว่าจะไปขอเขาอย่างน้อยตัวเองต้องรู้ตัวเองก่อนคือเนี่ย5 นิ้วเลยทรัพย์สินของคุณมีอะไรบ้าง
อืม
2วันนี้หนี้สินอยู่ที่ไหน แล้วส่วนทุนคุณเป็นเท่าไหร่
ครับ
นะคะแล้วรายรับหรือรายได้ มีเท่าไหร่จะเป็นวันเป็นเดือนเป็นปีเป็นอาทิตย์คุณลองดูแล้วก็สอดคล้องกับค่าใช้จ่ายคุณ
อืม สมมุติเป็นร้านอาหารสักร้านเวลาเขาถามมาเรายกตัวอย่างอะไรบ้าง
ได้ก็ร้านอาหารคือสมมติไปเช่าศูนย์การค้าก็จะมีสิทธิการเช่าคุณก็จะรู้ว่าอ๋อจริงแล้วในนี้ตกแต่งใช้เงินไปเท่านี้นะ
ครับ อา
มีเงินประจำนะนี่คือค่าร้านคุณ
อันนี้อันที่1 อา
อันที่หนึ่งละคือทรัพย์สินถูกไหมคะทรัพย์สินหมดหันไปทรัพย์สินทั้งหมดนี้เงินตัวเองหรือเปล่าเงินตัวเองแสดงไม่มีหนี้เลยนะ
อ๋อเข้าใจแล้วอา
ใช่แสดงก็มีทุนเลย
อา
หนี้ที่มีส่วนใหญ่ก็เป็นหนี้ที่เอาของจากซัพพลายเออร์มายังไม่ต้องจ่ายดอกเบี้ย
ถูกไหม
ทุนเนี่ยคือมันควักจนไม่รู้ตัวปกติเนี่ยมันทุนจดทะเบียนบริษัทแต่บางคนมันไม่ได้จดแบบนั้น
อืม
บางทีจดบริษัท500,000 ล้านหนึ่งแต่จริงๆแล้วทรัพย์สินนี่อยู่ประมาณสัก300ได้ละมั้งก็คือแสดงว่าแกได้แหละทุนที่เอากำไรโปะเข้าไปเรื่อยๆที่เกิดตรงนั้น
อืม ครับ
อันที่4ก็คือรายได้ค่ะยอดขายเท่าไหร่
ครับ อาโอเค
ค่ะและอันที่5คือต้นทุน
อา ถ้าเรื่องเนี้ยถ้าเกิดเรามองขาด จดบันทึกก่อนก่อนที่จะไปคุยกับแบงก์
ใช่แล้วก็ทำเหมือนเขียน proposal อะค่ะ
อืม
คำถามก็คือสถาบันทางการเงินเขามีหลักคิดในการปล่อยกู้อย่างไร เรื่องนี้พี่ป๋ำพัชระ กรรมการผู้จัดการธนาคารกสิกรไทยจะมาให้คำตอบครับ
วันนี้เนี่ยประเทศเรานะครับมีคนที่ทำธุรกิจร้านอาหารอยู่เนี่ยเยอะมาก สิ่งที่เราพยายามจะทำก็เหมือนเดิมครับว่ากลุ่มนี้ในช่วงที่เขาขาดรายได้หรือว่าจริงๆได้รายได้จาก Delivery ทางเดียวเนี่ยเราก็พยายามที่จะ เอาสตังค์ไปให้เขาเพิ่ม
อืม
นะครับก็เป็นเรียกว่าเป็นมาตรการอีกหนึ่งมาตรการ
ครับ
นะครับการให้สตังค์มันฟังดูมันง่ายนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยทุกคนที่ขอมาเราก็คงไม่สามารถที่จะให้ได้หมดผมว่าเรื่องที่ว่าให้ใครไม่ให้ใครเนี่ยครับมันเป็นเรื่องที่มันไม่มีทางที่ธนาคารจะทำได้ตาม expectation ที่เรียกว่าสังคม expect ให้เราทำความยากของ สถานการณ์ในวันนี้ก็คือว่าเราดูเนี่ยเราเห็นอยู่แล้ว ว่าเงินขาเข้าเขาอะไม่พอเงินที่เขาอยากจะกู้เรา
ใช่สถานการณ์มันไม่ปกติอืม
มันไม่ปกติ
ถูกครับ
ถูกไหมครับ เราก็คงจะต้องเลือกจากคนที่เรารู้จักก่อน
อืมอืม
ถูกไหมครับเราก็ต้องมาดูนิสัยแล้ว
อืม
ถูกไหมครับ มันก็คือสินเชื่อ
อืม
สินเชื่อก็คือเราเชื่อว่าคนนี้
ความเชื่อ <chuckles>
เชื่อว่าเนี่ยนะ ถึงแม้ว่าในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาเห็นอยู่แล้วล่ะ ว่าความสามารถในการที่จะเอามาคืนเราเนี่ยมันไม่ได้เยอะอะไร
ครับ
แต่มันก็ต้องถึงจุดที่บอกว่าแต่เขาขาดเงินจริงๆนะ เพราะฉะนั้นเส้นที่ขีดว่าการให้กู้กับการให้ความช่วยเหลือผมว่าวันนี้มันขีดลำบาก
ครับ
ถูกไหมครับ ให้ความช่วยเหลือก็คือรู้อยู่แล้วว่าโอกาสที่จะมาคืนมันน้อย แต่ก็ช่วยก็ช่วยอ่ะเพราะเชื่อว่าคุณเป็นคนดี
อืมๆ
อันนี้เนี่ยเราพยายามจะบอกว่าเอางี้ละกัน เส้นนี้เดี๋ยวเราขยับให้ เราดูแล้วเราเห็นอยู่แล้วว่าคุณอ่ะคงไม่สามารถจะมาคืนเงินเราได้แล้วคุณไม่มีหลักประกันอะไรเพิ่มแล้ว
อ๋อ ครับๆ
แต่คุณต้องการความช่วยเหลือ
อันนี้เป็นแนวมุมมองของเราที่ต้องช่วยเหลือเลย
ใช่ครับก็
ไม่ใช่แค่ดูความสามารถในการกลับมาใช้
ใช่
หนี้อะไรอย่างเดียว
เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อเราช่วยเหลือ
ครับ
และเราคิดว่าคนคนนี้เนี่ยเรารู้จักกับเขา เขามีความตั้งใจดี เขามีความขยัน เขาไม่ใช่เป็นมิจฉาชีพ ก็คงต้องเลือกบนเบสิสนั้นนะครับ สำหรับสินเชื่อเงินกู้สู้ไปด้วยกันนะครับ
ครับอันนี้ตัวใหม่เลยใช่ไหม
อันนี้อันใหม่นะครับ สู้ไปด้วยกันเนี่ยบัตรประชาชนใบเดียวพอ ดอกเบี้ยสูงสุดนะครับ 3% ไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมอื่นๆ พักชำระเงินต้นให้ 3 เดือน วงเงินให้ได้มากที่สุด 300,000 บาทครับ ส่วนใหญ่เนี่ยหลังๆเนี่ยเนื่องจากว่าเขาไม่ค่อยได้เดินบัญชีภาษานะครับ
อาเข้าใจอืม
ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราเลยบอกเอางี้ละกันหลังๆ เราบอกว่าเราส่งเซลล์ไปบอกมานี่นั่งคุยกันหน่อย นั่งคุยกันสัก 15 นาทีเนี่ยเราก็นั่งถามคำถามตอบกันไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาอ่านเงี้ยเราก็บอกคนนี้เชื่อใจได้ คนนี้ไม่ค่อยไหว
<laughs> โอเค
นะครับ แล้วบางทีเราก็ไปช่วยเขา เดาๆว่าเขารายได้ประมาณเท่าไหร่
โอ้ครับ
ก็มีวิธีการช่วย
โอ
อีก้แบบหนึ่งนะครับ
คือก็ต้องเชิงรุกมากขึ้นเนาะอืม
ก็พยายามปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ที่เขาเป็น
ครับ
แทนที่เมื่อก่อนนี้เนี่ยบอกว่าคุณไปเตรียมตัวแล้วคุณไปทำตัวให้เข้าสถาบันการเงินได้
อาเข้าเกณฑ์ของเราอา
คุณไปทำตัวให้เข้าเกณฑ์เรา เราเปลี่ยนบอกว่าเอางี้กันคุณอยู่ของคุณเนี้ยเดี๋ยวผมไปพยายามทำความเข้าใจคุณเอง
อืมคิดว่าเพียงพอไหมครับกับวิกฤตที่เกิดขึ้น
ไม่น่าครับ
ยังไงวิกฤตมันยังหนักยังหน่วง
มันหนักใช่ครับ แล้วจริงๆสมมุตินะครับ 35,000 รายช่วยได้มันโหขนาดลูกค้าวันนี้ของผม ร้านอาหารอย่างเดียวยังเป็นล้านเลย
อืมอืม
ก็ไม่น่าได้แต่ว่าถามว่า เราทำได้แค่นี้ไม่ได้ช่วยทุกอย่าง แต่ควรทำไหมก็ควรทำ
นอกจากเงินกู้สู้ไปด้วยกัน หรือโครงการอื่นๆที่ทำผ่านมาแล้ว เขายังมีโครงการที่เป็น non-financial อีก 2 โครงการครับ 1. ร่วมมือกับพันธมิตร 2 ยักษ์ใหญ่แห่งวงการ Food Delivery อย่าง Grab และ Line Man ช่วยเหลือร้านอาหารรายย่อย ด้วยการให้ส่วนลดแก่ผู้ซื้อเพื่อกระตุ้นการใช้จ่าย ช่วยกันอุดหนุนร้านอาหารเล็กๆ 2. โครงการใน K Plus Market ในแอป K Plus เปิดพื้นที่ให้ร้านอาหารและร้านค้าต่างๆ ได้จำหน่ายสินค้า โดยมีผู้ใช้งานกว่า 15 ล้านราย พร้อมให้ส่วนลดกับผู้ซื้อเพื่อกระตุ้นยอดขาย และเพิ่มสภาพคล่องให้กับร้านค้าด้วยครับ การกู้เงินก็เป็นหนึ่งในทางออกนะครับ ที่จะพาเราข้ามสู่ Return ไปสู่ Reimagine ได้ อย่างที่เราเห็นครับว่าพี่ปั๊มก็บอกแล้วว่าเวลาธนาคารจะปล่อยกู้เนี่ยเขาไม่ได้ปล่อยกู้เพื่อให้คุณอยู่รอดอย่างเดียว แต่เขาอยากให้คุณนั้นอยู่ยาวได้ด้วย คุณเต้วรัตน์ผู้ก่อตั้ง The Common แล้วก็แบรนด์กาแฟอย่าง Roots แล้วก็ร้านอาหาร Rose ครับ เป็นตัวอย่างของผู้ประกอบการที่ดีมากครับ ที่เขากำลังหาวิธีการต่างๆ ที่จะเชื่อมตัวเองกระโดดข้ามจากคำว่า resilience return ไปสู่ reimagine ครับ
ช่วงก่อนที่เราจะเข้ามาถึงโควิดรอบที่3เนี่ยเราก็มีแบบแบรนด์อาหารส่วนใหญ่เนี่ยมีอยู่ 2-3 แบรนด์ใช่ไหมครับแล้วก็แบรนด์กาแฟ แต่ว่าพอรอบ3นี้ขึ้นมาเนี่ยเราก็เลยคุยกันเลยว่าแบบโอเค พนักงานทุกคนถ้าใครมีความอยากจะทำอะไรขึ้นมาใหม่ๆเป็น product ใหม่เป็นแบรนด์ใหม่เรามาช่วยกัน create เรามาช่วยกันสร้างดีกว่าเพราะว่าเรารู้แล้วแหละว่าแบบยังไงยังไงหน้าร้านเนี่ยคงอีกนานกว่าจะกลับมาได้ก็เลยมาสร้างแบบเป็นแพลตฟอร์มส่งอาหาร delivery ที่แบบรวบรวมอาหารหลากหลายประเภทที่เขาช่วยกันคิดขึ้นมาเนี่ยครับ มาอยู่ในที่เดียวกันชื่อ Good Eats นะครับก็สั่งได้แบบในแบบ delivery platform ทั่วไปอะไรเงี้ยครับ โดยที่แบบอยากให้เขาหนึ่งมีกำลังใจได้รู้สึกมีส่วนร่วมในการสร้างอะไรใหม่ๆขึ้นมาด้วยกันแล้วก็หวังว่าจะเป็นตัวที่ช่วย สร้างรายได้มาเพิ่มเติมให้กับทีมในช่วงเวลาที่ค่อนข้างจะยากครับช่วง ในเรื่อง food delivery trend เนี่ยผมว่ายังไงอันเนี้ยมาแบบไม่ใช่น้ำจิ้มแล้วล่ะมันคือ ต่อไปในอนาคตผมมีความเชื่อจริงๆว่าถ้าเกิดคุณจะอยู่ในวงการ F&B นะครับคุณจะเป็นแบบแค่ร้านอาหารอย่างเดียวไม่ได้คุณต้องเป็นแบรนด์ที่มีความแบบ dynamic มากขึ้นคุณก็ต้องมีความแตกต่างมีจุดเด่นอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณเนี่ยเป็น top of mind ของลูกค้ากับอีกส่วนหนึ่งที่ผมมองว่าแบบ น่าจะจำเป็นและสำคัญแล้วถ้าธุรกิจไหนมีได้ก็มีดีซึ่งคือส่วนที่เป็นออนไลน์เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ผมว่าแบบเราทำธุรกิจร้านอาหารเราก็จะมี mindset ว่าเราอยู่ที่ทองหล่อนะเราจะเสิร์ฟคนที่ทองหล่ออะไรเงี้ยใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วอ่ะเรามีคนอีกทั้งประเทศที่จริงๆอ่ะเขาอาจจะแบบพร้อมที่จะ support เราถ้าเรามี product ที่ดีถ้าเรามีช่องทางที่ดีที่เราจะ reach เขาได้ซึ่งต้องบอกว่าแบบธุรกิจออนไลน์จากทีมงาน Roots ซึ่งแบบว่า เก่งมากๆครับตอนนี้ก็ต้องแบบว่าต้องขอบคุณเขามากๆที่ช่วย build ขึ้นมาได้ก็โตขึ้นมาแบบเกือบ 3.5 เท่าจากตอนก่อนโควิดอะไรเงี้ยครับ ในส่วน food เนี่ยจะเป็นส่วนที่แบบ tricky สุดและยากสุดนะที่ผ่านมาองค์กรของเราก็แบบ เป็นธุรกิจที่ได้รายได้มาจากหน้าร้านเยอะแล้วหน้าร้านของร้านโรสหรือว่าร้านออกเคนอย่างเงี้ยโหพนักงาน50คนต่อร้าน30คนต่อร้านอะไรอย่างเงี้ยครับคือรวมๆกันแล้วฝั่ง food ก็แบบมากกว่า200กว่าคนที่ผ่านๆมาถ้าเกิดก่อนโควิดแล้วกันผมจะมองว่าโอเคเราจะพยายามบริหารทุกอย่างภายใต้แบบเรียกว่าบ้านเดียวกันนะครับ จริงๆแล้วไม่ได้ถึงกับเจาะลึกเข้าไปถึงแบบว่าโอเคทุกแบรนด์จะต้องแบบทำได้ขนาดไหนยังไงจริงๆถ้าเกิดตัว ครอบครัวใหญ่เรียกว่ากำลังก็ดีอยู่แล้วไปได้นะครับก็พยายามช่วยคนไหนต้องมี boost หน่อยเราก็ให้คนนี้คนไหน ดีก็ไปช่วยคนนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมซึ่งเรียกว่าเป็น family business ละกันนะฮะแต่ว่าพอมีโควิดมาเราก็ต้องมามองแตกต่างกันขึ้นเยอะครับเพราะว่าการที่จะมี operation ที่มีความ efficient มีความ lean เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเพราะว่ารายได้มันหายไปเยอะใช่ไหมครับ ก็ต้องมาดูกันแบบ ละเอียดเยอะขึ้นว่าโอเคเราก็เลยแตกออกมาว่าฝั่งที่เป็นฝั่งไลฟ์สไตล์นะครับก็ดูแยกฝั่งไลฟ์สไตล์ก็จะมี The Commons นะครับซึ่งจะเป็นแบบห้างสรรพสินค้าขนาดเล็ก ที่เหลือก็คือห้องที่เป็นห้องกาแฟนะครับทางแบรนด์ Roots กับอีกส่วนหนึ่งก็คือส่วน Food นะครับ ซึ่งก็คือจะเป็นร้าน Rose เองร้าน Ocken เองหรือว่าการทำ Delivery อะไรต่างๆของเรานะครับก็คือต้องมาเริ่มมองแยกกันมากขึ้นและดูว่าเราจะจัดการแต่ละส่วนยังไงให้มีความ efficient และมีความ lean ที่สุดเท่าที่เป็นไปได้
แต่ก็อย่างที่บอกครับว่าธุรกิจไม่ว่าคุณจะเล็กจะกลางจะใหญ่ก็ต้องใช้เงินทุน ซึ่งเป็นออกซิเจนหรือเป็นเลือดที่สำคัญ และอย่างธุรกิจของคุณเต้เองครับเขาก็มีการเข้าไปขอความช่วยเหลือทั้งในแง่ของ Angel Investor คือผู้มาถือหุ้น หรือว่าในมุมของธนาคารที่มาช่วยปล่อยกู้ มันทำให้เขาไม่ใช่แค่ต่อสู้ได้ในระยะสั้นดีขึ้นอย่างเดียว แต่ทำให้เขานั้นมีสายตาที่ยาวขึ้นครับ และกล้าที่จะมองไปในอนาคตมากยิ่งขึ้น
ถ้าพูดจริงตอนช่วงปลายปีที่ผ่านมาก็แบบพูดจริงว่าก็ใกล้หมดจริงๆครับต้องพูดจริงว่า resource ทางด้านทุนเองเนี่ยก็ต้องขอบคุณที่แบบมีคนที่อยากจะเอาแบรนด์ของเราไปขยายต่อต้องขอขอบคุณมากๆนะครับเพราะว่าถ้าไม่มีเขาจริงๆเราก็ทำให้เรามีแบบ รันเวย์เรามีแบบหนทางที่จะไปได้สั้นลงแน่นอน แต่ในระหว่างนี้เองเนี่ยเราคงต้องมามองจริงๆว่า เราเก่งเรื่องอะไร ใช่ไหมครับเรา ความ unique หรือความพิเศษความแตกต่างของเราคืออะไรและ เรายังอยากจะทำเหมือนเดิมกับที่เราเคยทำมาหรือเปล่า แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราควรจะมาโฟกัสในสิ่งที่เราทำเก่งจริงๆแล้วบางเรื่องที่เราไม่เก่งและบางเรื่องที่เราไม่ควรจะทำเราหา partner เข้ามาทำได้ไหมเพราะว่าในระยะยาวผมมองว่า ถ้าจะอยู่ไปได้เราคงไม่สามารถเป็นทุกอย่างและทำทุกอย่างได้ด้วยตัวเอง แต่ว่าโฟกัสในเรื่องที่เราทำได้ดีให้ดีมากขึ้นดีในส่วนของเราได้แบบยิ่งมากกว่าเดิม
บทเรียนที่น่าสนใจจากคุณเต้วรัตน์เจ้าของ The Commons แล้วก็ Rose นะครับก็คือการที่เขามองไปในอนาคตเลยครับ Reimagine ตัวเองเลยว่าอนาคตเทรนด์ของอาหารหรือธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับ F&B Food and Beverage เนี่ยน่าจะเดินไปในทางไหน ซึ่งเขาเชื่อเรื่องออนไลน์ แล้วก็เชื่อเรื่อง Food Delivery มาก เขาก็เลยทดลองปรับตัวอย่างรวดเร็ว แล้วก็ลองผิดลองถูกไป แต่นอกเหนือจากนั้นเขายังมีการบริหาร portfolio ที่ดีมากด้วยครับเขาแบ่งธุรกิจของเขาออกเป็น 3 อย่างด้วยกัน เพื่อที่ทำให้เห็นชัดเจนครับว่าธุรกิจไหนไปต่อได้ ธุรกิจไหนต้องหยุด ธุรกิจไหนต้องเลิก
อะไรที่คุณทำมาไม่ว่าจะกี่ปีก็เหอะแล้วมันเคยประสบความสำเร็จมาแล้วเนี่ยมันคงมีสาเหตุละที่สิ่งนั้นนะมันประสบความสำเร็จคิดดูอีกทีนึงว่ามันคืออะไรเหรอที่พาให้เรามาถึงจุดนี้ได้แล้วคุณก็ยังมีสิ่งนั้นอยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็มองตรงนั้นเก็บตรงนั้นไว้นะครับว่ามันคงมีเวลาที่สิ่งนี้จะกลับมาแบบว่า ดีได้อีกทีมันอาจจะต้องมีการ reimagine rework หน่อยแต่ว่าผมเชื่อว่าแก่นของตรงนั้นอ่ะมันยังคง มีความดีและไปต่อได้อยู่
บทเรียนจาก 3 ผู้ประกอบการนี้น่าจะทำให้ใครหลายคนได้ไอเดียไปใช้กับตัวเองนะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้ใจสู้ ดิ้นรนทุกวิถีทางทำด้วยตัวเองจนสร้างความแตกต่างได้ หรือจะเป็นในแง่ของการที่เราใส่ใจเงินสดของเรา เราบริหารเงินสดเราอย่างใกล้ชิด มีความระมัดระวัง และก็เก็บเงินไว้สำรองอยู่เสมอ ในอนาคตที่ไม่แน่นอน หรือกับคนที่เขามองไปในอนาคตเลยครับว่าระยะยาวอะไรที่จะน่าจะเปลี่ยนแปลงไปบ้างแล้วก็กล้าทดลองกับตัวเอง มีการบริหารความเสี่ยงบริหาร portfolio เพื่อรองรับกับอนาคตและจะได้เดินทางไปสู่จุดนั้นได้ แต่ไม่ว่าผู้ประกอบการทั้งหมดนั้นจะมีวิธีการแบบไหนครับสิ่งที่ทุกคนมีเหมือนกันและพูดย้ำเสมอๆ คือการรักษา asset หรือสินทรัพย์ที่สำคัญที่สุด นั่นก็คือคนครับ
ร้านอาหารที่วันนี้ยังอยู่ได้ หลังจากที่เจอวิกฤตหนักขนาดนี้มา2ปีเนี่ยต้องน่านับถือมากนะครับในความตั้งใจในความสู้ นะครับก็อยากที่จะเอาใจช่วยนะครับธนาคารเองก็เป็นหนึ่งในฟันเฟืองเพื่อที่จะช่วยให้คุณทำธุรกิจนะครับก็เราก็จะพยายามทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่
ถ้ามันเหลือบากกว่าแรงนักพี่ก็บอกว่าอะไรที่เงินซื้อได้ ก็ลดทอนมันก่อนไหม ทุกครั้งที่เกิดวิกฤตมักจะสับสนคืออะไรที่ขายได้ไม่ขายรถบ้านที่ดิน สำนักงานอะไรเงี้ยมันขายได้หมด แต่สิ่งที่เงินซื้อไม่ได้เช่นความสัมพันธ์ ลูกน้องที่ซื่อสัตย์นะคะความไว้เนื้อเชื่อใจเอื้ออาทรอย่างเงี้ยคนไปใช้ตรงนี้ในการตัดซะช่วงนี้มันก็จะน่าเสียดายมากๆ
อืม
ถามท้อไหมมันก็ท้อเนาะแต่ทุกครั้งที่มีการสั่งปิดเนี่ยเราก็จะนึกถึงแต่หน้าพนักงานไว้ก่อน ว่าเขาจะทำยังไงกันเขาจะอะไรพอเขาสั่งให้เปิด พวกเขาเนี่ยก็จะดีใจถ้าพวกเขาได้รู้ข่าวปุ๊บเขาก็จะรีบส่งไลน์ส่วนตัวมาหาพี่ว่าจะได้เปิดแล้วพี่ออมจะเอายังไงล้างร้านเลยไหมทำอะไรเลยไหมทุกคนจะกระตือรือร้นมากอะคือเขาอยู่กับพี่มา เขาก็อยู่ด้วยใจนะคะ เราเห็นเขาทำงานเนี่ยเรารู้เลยว่าเขาเต็มที่กับเรา พี่จะบอกพนักงานตลอดว่าคือเลี้ยงเนี่ยเราไม่ใช่เจ้านายลูกน้องนะเราคือครอบครัวเดียวกัน
อย่างกรณีที่ญาติของหนูก็ติดโควิดใช่ไหมคะพี่อ้อมเขาก็ช่วยหาเตียงช่วยหารถไปส่งกลับที่บ้านได้ค่ะมันทำให้เรารู้สึกว่า ถึงร้านจะปิดยังไงเขายังช่วยเหลือเราเต็มที่ขาดเหลืออะไรเราโทรหาเขาได้เสมอ มันทำให้ตั๊ดยังอยากอยู่ที่นี่ค่ะ เขาก็ช่วยเราเราก็ต้องช่วยเขาอะค่ะ
กับอีกอันหนึ่งก็คืออาจจะมองถึง บุคคลรอบข้างตัวคุณละกันที่คอยให้กำลังใจและคอยสนับสนุนและคอยสู้มากับคุณอะไรเงี้ยครับผมว่า ตรงนั้นนะคือ drive ที่ยิ่งใหญ่สำหรับผม เราคงมีคนรอบตัวอีกเยอะนะที่เขาอยากจะช่วยเราที่เขาจะเต็มที่ไปกับเราแต่ถ้าเกิดเรากลับมามองเขาเราให้โอกาสเขาเรา appreciate เขาเนี่ยผมว่าเราจะมีแรงที่จะสู้ ในสงครามอันนี้ซึ่งคงไม่จบเร็วๆนี้นะครับแต่ว่า อย่าลืม appreciate คนรอบตัวนะครับที่เขาคอยให้กำลังใจและคอยอยู่กับเราเพราะว่าจริงๆแล้วนั่นนะคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตครับ
ความหวังแม้จะมีแค่ 1% มันก็จะเป็นกำลังใจให้เราต่อสู้ฝ่าฟันวิกฤตไปได้ ขอให้ทุกคนมีกำลังใจในการฝ่าฟันวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันนะครับ